เย็ดรอด นานบอสบังใครละ เว้ยเฮีย และอาณาเขตการตีนจะแรง นานโดน เว้ย เขาว่ากันว่าบอสตัวนี้มันควายจริงๆแม่งควิดนะครับมันไม่ได้โง่นะมันควิด นั่นไง วาร์ปมากูโกยตีนมา บอสมาโกยตีนมา เร็ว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 เดี๋ยวบอสมาเร็ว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 ตื่นเออนั่นแหละ เว้ยโกยตีนมา น่ะตายไปหนึ่ง เฮ้ยช่วยทันไหมเนี่ย เร็ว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  ไอ้เหี้ย เกือบ วายควายขิดควายควิด เออรอด อ่ะอุ้ยนั่นไง กูรู้ว่ามึงจะมาเพราะกูรอไง เย็ดเคมันมาหาคนรอแล้ว เย้ยเฮียตัวเฮียมาวะ <laughs> ไปไหนแล้ววะ ผมแม่งวับวับมันเลยอะ อยู่ไหนวะเฮ้ยเฮีย ไอ้ช็อตเฮ้ยควายขิด เฮ้ยควายขิดชิบหาย หลบได้ไอ้ไฟอยู่ไหนวะ เฮ้ยเฮียกระสุนหมด <coughs> อย่าทำกลัวสิโว้ยเร็วๆเย้ยควายขิด หลบได้อะ โกยตีนมาหมาสี่ขา <laughs> ไปไหนแล้ววะ ช่วยทันไหมช่วยทันไหม เฮ้ยเย็ดแค่ไม่ทันว่ะ โกยตีนมาสี่ขา มันใกล้ตายแล้ว headshot เย็ดรอเลย ที่หนึ่ง <laughs> ก็ไว้เจอกับ cast เกมวิ่งหนีผีด่านหน้านะครับ สำหรับวันนี้ ไว้เจอกัน บ๊ายบาย